สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วนะคะ อ่า วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาชิ้นงานนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาชิ้นงาน เทคโนโลยีส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีการใช้ระบบกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนสำคัญในการสร้าง ดังนั้นความรู้ในด้านกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาชิ้นงานของเรานะคะ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องแรกนะคะ กลไก วิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะคะนักเรียน รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการหรือแก้ปัญหาของมนุษย์นั่นเองนะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีสองสาขาด้วยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิทยาศาสตร์มีสองสาขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะคะ ในหน้านี้มีอะไรบ้างคะ มีล้อและเพลา รอก สปริง เฟืองนะคะ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้มนุษย์เนี่ยสร้างเทคโนโลยีขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถช่วยผ่อนแรงได้นะคะ อ่า นักเรียนก็อาจจะเคยพบเห็นหรือว่าเคยรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องที่สองนะคะ ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไฟฟ้าก็คือพลังงานระดับพื้นฐานในการใช้งานเทคโนโลยีให้สามารถ อ่า แปลงเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นได้ อย่างเช่นความร้อนแสงสว่างพลัง อ่า พลังงานกลนะคะ อ่า ตามภาพเลยนะคะ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อน อย่างเช่น อ่า เตาแก๊สเห็นไหมคะ ทุกบ้านก็ต้องมีใช่ไหมคะ เตาแก๊ส อ่า ต่อไปพลังงานความเย็นก็ดังภาพเลยนะคะ ตู้เย็น อ่า ต่อไปพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง อย่างเช่นหลอดไฟบ้านเรานะคะ อ่า ทำให้เราเนี่ยมีแสงสว่างในการใช้นะคะ ใช้ชีวิตประจำวัน ต่อไปพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานกลนะคะ อ่า พลังงานกลก็คือ เอ่อ เกี่ยวกับเครื่องมือเจาะต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกสว่านอะไรพวกนี้นะคะ นักเรียน ต่อไปเราจะมาดูไฟฟ้ากระแสคืออะไร ไฟฟ้ากระแสก็คือการไหลของประจุไฟฟ้าผ่านวงจรไฟฟ้า โดยไฟฟ้ากระแสแบ่งเป็นสองรูปแบบก็คือไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทิศทางการไหลของ เอ่อ ไฟฟ้ากระแสตรงกันนะคะ อ่า จากภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เริ่มจากแบตเตอรี่ส่งต่อไปยังสายลวด หรือสายทองแดงนะคะ ผ่านไปยังหลอดไฟฟ้าและหลอดไฟฟ้าเนี่ยก็ส่งไปยังสายทองแดงและส่งไปหาแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะคะ จะวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะดูตามลูกศรนะคะนักเรียน ที่เป็นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า กระแสตรงนะคะ อ่า ต่อไป ไฟฟ้ากระแสคืออะไร ไฟฟ้ากระแสก็คือการไหลของประจุไฟฟ้าผ่านวงจรไฟฟ้าโดยไฟฟ้ากระแสแบ่งเป็นสองรูปแบบก็คือ ไฟฟ้ากระแสตรงและก็ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ อันนี้ก็คือทิศทางการไหลของไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นอย่างไร นักเรียนลองสังเกตภาพดูนะคะ อ่า หลักการทำงานนะคะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะคะ ก็คือสามารถส่งไปได้ สมมุติว่า อ่า แท่ง แท่งสีขาวๆสีเงินนั้นนะคะ คือตัวกำเนิดไฟฟ้านะคะ ก็จะส่ง ไปยังหลอดไฟ แล้วก็หลอดไฟเนี่ยจะส่งกลับมา แล้วก็จะสะท้อนกลับไปอีกครั้งนะคะ อ่า นักเรียนสามารถสังเกตได้ตามลูกศรสีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะ ที่คุณครูได้ใส่ไปตามภาพนะคะ อ่า เป็นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูก็ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้มากนักนะคะ คุณครูก็ขออธิบายเพียงเท่านี้นะคะ อ่า สำหรับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายหมายถึงวงจรประกอบด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือ เอ่อ โหลดนะคะนักเรียน อ่า นักเรียนลองสังเกตตามภาพนะคะ จะมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็สวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าพัดลมจากไฟฟ้ากระแสตรงนะคะนักเรียน อ่า ลองสังเกตดูนะคะ อ่า ซึ่งตรงนี้นักเรียนต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่ม เพิ่มเติมนะคะ จากคลิปวิดีโอหรือว่า อ่า จากในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ ต่อไปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าภายในวงจรไฟฟ้าตามที่ออกแบบไว้แบ่งได้หลายประเทศประเภทนะคะ ขออภัยนะคะ หลายประเภทนะคะ ตามหน้าที่การใช้งานของอุปกรณ์ อ่า นี่เป็นแผงวงจรไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิดประกอบเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าในแผงวงจรไฟฟ้าเนี่ยประกอบด้วย อุปกรณ์ชนิดใดบ้างนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เรียนไปแล้วทั้งหมด สาม เรื่อง สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาขอสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือและความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทั้งสามเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะสรุปได้ว่าอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องวัสดุและประเภทของวัสดุนะคะ วัสดุและประเภทของวัสดุนะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือ หนึ่ง โลหะ สอง อโลหะ ส่วนโลหะจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ โลหะประเภทเหล็ก และโลหะนอกกลุ่มเหล็กนั่นเองนะคะนักเรียน ส่วนอโลหะแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ วัสดุจากธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์นั่นเองค่ะนักเรียน เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของหลักการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือช่างให้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะคะ เราจะต้องรู้ว่าจะใช้งานอะไร อย่างไร มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหรือไม่ มีความเหมาะสมกับวัสดุที่เลือกใช้หรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ เด็กๆ และสำหรับความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาชิ้นงานนะคะ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นจะต้องใช้กลไก ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียน คุณครูก็จะขอยกตัวอย่าง การเคลื่อนที่ของรถต้องอาศัยกลไกของล้อและเพลา ช่วยให้รถเคลื่อนที่ได้นะคะ และยังต้องอาศัยระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ให้ทำงานสะดวกและรวดเร็วด้วยนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ จึงจะสรุปได้ว่า ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการสร้างและใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันที่สำคัญ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความรู้ด้านวัสดุและประเภทของวัสดุ สอง ความรู้ด้านคุณสมบัติของการเลือกวัสดุ สาม ความรู้ด้านอุปกรณ์และเครื่องมือช่างพื้นฐาน สี่ ความรู้ด้านกลไก และ ห้า นะคะ ความรู้ด้านไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะนักเรียน สำหรับความรู้ด้านต่างๆเหล่านี้ จะช่วยพัฒนาเทคโนโลยี สามารถตัดสินใจเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ และออกแบบระบบการทำงานของชิ้นงานได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพัฒนาชิ้นงานได้ถูกต้องตามหลักทฤษฎีพื้นฐานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คุณครูก็ได้สรุป ทั้งสามเรื่องให้นักเรียนแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือและความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย